สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะ ไม่จบครับ เรื่องนี้ยังไม่จบครับ นะครับ เรื่องนี้ยังไม่จบ จนบอสโจลาวได้โพสต์เองครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องการทำงานครับ นะครับ มันไม่ได้ใช้แค่เฉพาะ ในการทำงานอยู่ ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถ้าพี่น้องคิดดีๆนะครับ มันใช้ในการทำงาน ทุกๆหน่วยงานแหละครับ ทุกๆองค์กรเลยก็ว่าได้ครับ นะครับ ที่ลาวเว้านี่ ถ้าคนคิดนะ ถ้าคนคิดไปได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ ผมบอกไปก่อนคลิปหนึ่งเนี่ย ว่างหันเนี่ย ก่อนคลิปนี้เนี่ย พูดถึงครูไก่นะครับ ที่ลาวโพสต์บอสโจแล้วก็ได้แชร์มานะครับ ขีดเส้นใต้ลาวว่านะครับ ผมก็ได้เว้าไปแล้วเรื่องนั้น คลิปนั้นนะครับ นะ ก็มีคนไปคอมเมนต์ว่า ก็ควรจัดสรรตารางเว้นพักบ่พักนะครับ ปกติมันก็มีพักอยู่แล้วครับ นะครับ มีธุระอีหยังปาปังจำเป็น นะครับ บัดนี้โพสต์ที่สองมาครับ ครูเอครับ บัดนี้ครับ โอ้ ครูเอโพสต์ยาวนะครับ ผมบ่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งครับพี่น้อง ผมอยู่ในสาระสำคัญก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องอยากอ่านแบบเต็มๆเนี่ย ก็เข้าไปเบิ่งเฟซ นะครับ เฟซบุ๊กส่วนตัวของบอสโจครับ หนุ่มโจยม ไอ้บ่แม่น หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ให้เข้าไปเบิ่งได้ครับ ลาวแชร์มา ผมสิเว้าในของลาวแชร์มานี่ครับ นะครับ โอ้ ครูเอลาวโพสต์ละเอียดครับ ครูเอโพสต์ละเอียดเหมือนกัน ก็ถือว่าได้ใจความเลยล่ะ ก็บ่ละเอียดปานใด แต่ว่ามันถือว่าได้ใจความอ่ะ มันเป็นเหมือนพาดหัว แต่ว่ามันได้ใจความ อันนี้บอสโจลาวได้แชร์มา แต่ว่าลาวบ่ได้แนบข้อความ มันเป็นเนื้อหาสาระ คล้ายๆกันกับครูไก่ที่โพสต์ ที่ผมได้เว้าไปคลิปก่อนหน้านี้ นะพี่น้อง แล้วล่าสุดครับ บอสโจโพสต์ขึ้นมาครับ ใจความและสาระสำคัญว่า อันนี้คือเอาสาระสำคัญเลยนะครับ อยู่บ้านเพิ่นครับ รับเงินจากเพิ่น ก็เฮ็ดงานซอยเพิ่น ให้ฮู้จักความนั่นล่ะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเปรียบดังคำสุภาษิตเพิ่นว่านะครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น แต่ ถ้าสมมุติว่า อยู่ในองค์กรไหนก็ตามแต่ นะครับ องค์กรเพิ่นให้ค่าตอบแทนแล้ว นะครับ มันก็ต้องเฮ็ดงานเด้ครับ มันก็ต้องตอบแทนเพิ่นคือกันนะครับ เพิ่นต้องการให้เฮาเฮ็ดอิหยังนะครับ มันก็ว่าไปตามนั้น ตามความรู้ความสามารถนะครับ มันทุกๆที่แหละครับ นะครับ ก็เหมือนบางคนบอกว่า เป็นนายตัวเองพะนะ ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร มันก็เป็นลูกน้องงานนั่นแหละครับ มันไม่มีหรอกว่าไม่เป็นลูกน้องใครนะครับ มันก็เป็นลูกน้องงานแหละ เป็นลูกน้องตัวเองนั่นแหละครับ เป็นลูกน้องเงินไง หาอะไร หาเงินไงนะครับ เป็นนายตัวเอง อย่าคิดว่าไม่เป็นลูกน้องใครนะ คุณก็เป็นลูกน้องตัวเองนั่นแหละครับ เป็นลูกน้องตัวเองครับ แล้วความรับผิดชอบยิ่งมากกว่าเป็นลูกน้องคนอื่นด้วยนะครับ ถามว่าเป็นนายตัวเองไม่เหนื่อย มันเหนื่อยคือเก่าละครับ มันก็อยู่ที่เฮาว่า คุณอยากเหนื่อยมาก คุณก็จะอาจจะได้รับผลตอบแทนมาก คุณเหนื่อยน้อย คุณก็อาจจะได้ค่าตอบแทนน้อย แต่ความรับผิดชอบคุณน่ะต้องมากด้วยนะครับ มันต้องมีมากขึ้นกว่าเดิม การที่เป็นนายตัวเองอ่ะ แล้วก็การที่สมมุติบัดนี้คิดนะ ถ้าเจ้าของมีลูกน้องบัดนี้ แม่นบ่ ถ้ามีลูกน้อง ถ้ามีลูกทีม จ่ายค่าตอบแทนเพื่อที่จะให้งานมันออก เพื่อที่จะให้งานมันมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีนะครับ แต่สิ่งที่ได้ เมื่อเราจ่ายไปเพื่อที่ให้งานออกมาดี แล้วงานมันไม่ออกมา งานมันบ่คุ้มค่า แม่นบ่ครับ แล้วเราจะจ่ายไปเพื่ออะไรอ่ะนะครับ ใช้เงินจ่ายไปเพื่อที่จะให้ได้ผลสำเร็จที่ดี ผลสำเร็จของงานออกมา แต่เราจ่ายไปเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเนี่ย เราจะจ่ายทำไมใช่ไหมครับ คือจั่งซื้อของแล้วเฮาบ่ได้ของ เฮาสิซื้อเฮ็ดหยังเอา ใช่ไหมครับ มันก็ต้อง <coughs> เป็นต่างตอบแทนนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือกันแหละกับคนที่ว่าที่ผมเว้าไปอ่ะ เป็นนายตัวเอง จั่งสิบ่ได้เมื่อยปะนะ เมื่อยคือเก่า เป็นนายตัวเองก็เป็นลูกน้องเจ้าของเองอะล่ะบัดทีนี้ แฮงเคี่ยวนะครับ มันไม่มีหรอกว่าไม่เหนื่อยอะ ทุกคนอยู่บนโลกใบนี้ แต่หายใจนั่งหายใจอยู่ซื่อๆยังเมื่อยอยู่ นะครับ อันนี้เว้าถึงความจริงเด้ อันนี้คือความจริงๆ ตรงๆ เลยแหละนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับที่ไม่เหนื่อย ตราบใดที่มนุษย์เกิดขึ้นมามีลมหายใจฟืดฟืดฟืดก็เมื่อยแล้วนะครับ ไห้ก็ไห้ตั้งแต่ ไห้เป็นตั้งแต่ตอนออกมาจากท้องพุ้นเด้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเว้าตรงๆ อะ มันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นดอกของมวลนี่นะ ถ้าคิดเป็นสัจธรรมอะ มันก็ใช่อะนะ นั่นแหละครับ เราโพสต์มาแนวนี้อะ อันดับแรกเลยล่ะ ลูกทีมนะครับ ในวงเนี่ย ก็คิดได้แล้วแหละครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่นสิคิดได้เด้ ถ้าเพิ่นคิดบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มันก็ต่างคนต่างความคิดนะครับ ชีวิตมันก็ต่างกันนะครับ ออกสตาร์ทบนจุดจุดเดียวกัน คนหนึ่งเป็นหยังคือเข้าเส้นชัยไว คนหนึ่งเป็นหยังคือเข้าเส้นชัยทีหลังนะครับ เป็นหยังบางคนคือบ่เข้าเส้นชัย บางคนคือเข้าเส้นชัยนะครับ มันต่างกัน องค์ประกอบหลายอย่าง องค์ประกอบที่สำคัญคือตัวคนนั้นเอง นะครับ คือตัวบุคคลคนนั้นเองนะครับ มันต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนที่เยอะ แต่บางคนก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่บางคนไม่มีต้นทุน แต่ก็ขวนขวายนะครับ ขยันนะครับ ฝึกฝนทุกๆ อย่างนะครับ มันก็สำเร็จได้นะครับ เรียนกฎหมายนี่ เก่งไม่กลัว กลัวขยันนะครับ ขยันท่อง ขยันอ่านนะครับ เจ้าเก่งเนี่ย แต่ว่าเจ้าบ่อ่าน เจ้าบ่ขยันท่อง กฎหมายเขาอัปเดตไปถึงไหนแล้ว มีฎีกาไหนที่มีการหักล้างตรงนี้ไป ฎีกานี่ใช้เป็นหลัก เขาจนอัปเดตฎีกาไหม แล้วคุณยังไปอ่านเหมือนเดิมอีก มันก็ไม่ใช่นะครับ แม่นบ่ นะครับ นี่แหละคือควรสิคิดได้ แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้เลยแหละนะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าคนนายคน หรือว่ามีบริวารอยู่ มีลูกน้อง มีลูกทีมอยู่เนี่ย มันก็คิดแบบนี้ครับ จริงๆ ครับ มันก็คิดแบบนี้เบิดละนะครับ ผู้ใดเป็นลูกน้องก็คิดซะครับว่า ผู้ที่เพิ่นนะครับ จ่ายเงินเฮานะครับ เพิ่นกะต้องการผลสัมฤทธิ์นะครับ จริงๆ นะครับ ไม่มีคำว่าสบายตราบใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์ <laughs> นะครับ โอเคเนาะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ เป็นกำลังใจให้ล่ะครับ สู่ผู้สู่คนเนาะ เป็นกำลังใจทีมผู้บริหารพร้อมล่ะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานพร้อมนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา สู้ๆ ครับ ขี้คร้านหลายเพิ่นก็บ่จ้างดอก ไผก็ได้ จ้างไปเกี่ยวข้าว แต่ว่าเซามีแฮงอยู่เรื่อย มันก็บ่แม่นนะ คนอื่นเกี่ยวจนแล้ว เจ้าของยังนั่งอยู่ข้างคันแทอยู่ แม่นบ่ มื้อรุ่นมันเขาก็บ่จ้างแล้ว คันเจ้าขี้คร้านปานนี้ แม่นบ่ล่ะ มันไม่เว้าไปแฮงเปรียบเทียบไปแฮงมันแฮงคือบัดนี้ โอเคละครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง เดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่นะครับ ขับรถขับรากะอย่าประมาทเนาะนะครับ ถึงบ้านช้าดีกว่าไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ โอ้ย กรุงเทพฯ กับปริมณฑลหลายหม่องแล้วบ่อนติดอาญะครับ ติดแฮง ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ